อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กัน และทุกครั้งหัวใจฉันยังคงไหวหวั่นกับความทรงจำ นึกถึงครั้งแรกเราพบกัน เธอและฉันไม่เคยต้องไกล ในวันนี้ฉันต้องเผชิญความไหวสั่นอยู่ภายในใจ กลัวการที่เราใกล้กัน กลัวใจจะเปลี่ยนผัน ไป ฝนพรำ เปรียบเหมือนครั้งฉันพบเธอ แววตา ของเธอยังคงติด ตรึงในใจไม่ลืม รักเรา ยังไม่เก่าลงใช่ไหมหรือกาลเวลา หมุนไปเปลี่ยนใจเธอไปอีกดวง เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไร น้ำตามันยังไหล ออกมา หยาดน้ำค้างในยามเช้า กับลมหนาวจับใจ สายลมโชยอ่อน พัดพาความรักฉันไป ส่งถึงใจเธอที เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน รู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไร น้ำตามันยังไหล ออกมา กาลเวลาอาจทำให้ใจคนเราเปลี่ยนผันในวันต้องไกล แต่ฉันยังคงมีแต่เธอ อยู่ในหัวใจเสมอ เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน รู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไร น้ำตามันยังไหล